คลิปนี้เราจะมาแนะนำคอร์สเรียนฟรีและดีมากจาก Gosell คอร์สที่ 1 สอนการสร้าง sale page ติดพิกเซลพร้อมทดสอบอีเวนต์ รวมไปถึงสอนยิงแอด Facebook Conversion Web และ Conversion Message คอร์สที่ 2 สอนสร้าง sale page พร้อมติดแอด TikTok Conversion 2 คอร์สนี้สามารถเข้ามาเรียนแบบตัวต่อตัวได้เลย เพราะเรามีโค้ชผู้เชี่ยวชาญ มาสอนโดยตรงถึงที่ออฟฟิศ Gosell แบบจับมือทำกันเลยทีเดียว คอร์สที่ 3 สอนการใช้งานระบบ Gosell ตั้งแต่การสมัครสมาชิก และการตั้งค่าร้านค้า คอร์สที่ 4 สอนการใช้งานระบบ Unmark CRM สำหรับธุรกิจขายของออนไลน์ คอร์สที่ 5 สอนการใช้งานระบบรวมสต็อก เชื่อมต่อทุกแพลตฟอร์ม พร้อมอัปเดตสต็อกแบบเรียลไทม์หากสนใจคอร์สที่ 3-5 เรามีสอนทั้งแบบออนไลน์และแบบ p r i v a t เลยนะคะ หากท่านใดสนใจไม่ว่าจะเป็นคอร์สไหนสามารถลงทะเบียนเรียนได้เลยที่เว็บไซต์ Gosell มาก่อนเก่งก่อนนะคะ